สวัสดีค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุริมาศบุญมี
ดิฉันชื่อเด็กหญิงบีบี พวกเราเรียนอยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านหนองตะกู ตำบลขนงพระ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 ค่ะ
ในวันนี้พวกเราจะมานำเสนอประวัติความเป็นมาของโรงเรียนบ้านหนองตะกู ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะบีบีเชิญนั่งค่ะ
โซดาเชิญนั่งค่ะ
โรงเรียนบ้านหนองตะกู เริ่มก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2514 โดยนายฟั่นบุญมี ซึ่งดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 ตำบลขนงพระ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา อยู่ในขณะนั้นได้มอบที่ดินเพื่อสร้างโรงเรียนจำนวน 10 ไร่ แต่ในภายหลังได้มีเจ้าหน้าที่ราชพัสดุมาตรวจวัดที่ดินเลขที่นม 1223 และระบุว่าที่ดินที่ได้มอบนั้นมี 8 ไร่ 2 งาน 52 ตารางวา
อาคารเรียนหลังแรกที่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจตลาดทรัพย์สินของผู้ใหญ่บ้านและราษฎรในชุมชน คืออาคารเรียนแบบ 005 โดยชั้นบนเป็นไม้ทั้งชั้น ด้านล่างเป็นใต้ถุนโล่งสำหรับทำกิจกรรมภายในโรงเรียน โดยใช้งบประมาณทั้งสิ้น 20,000 บาท และขออนุญาตเปิดเป็นอาคารเรียนชั่วคราว จากนั้นเริ่มเปิดทำการสอนเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2514 โดยมีนักเรียนรุ่นแรกจำนวน 44 คน และครูใหญ่คนแรก คือนายอำนาจรอดภัย
ปัจจุบันโรงเรียนบ้านหนองตะกู ตั้งอยู่เลขที่ 1/2 หมู่ 8 ตำบลขนงพระ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขต 4 เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีผู้บริหาร 1 คน ข้าราชการครู 10 คน พนักงานราชการ 1 คน ธุรการ 1 คน และภารโรง 1 คน รวมทั้งสิ้นจำนวน 14 คน โรงเรียนบ้านหนองตะกู มีการจัดการศึกษา 2 ระดับ คือ ระดับปฐมวัย มีจำนวนนักเรียน 24 คน และระดับประถมศึกษา มีจำนวนนักเรียน 105 คน รวมทั้งสิ้นจำนวน 129 คน ภายใต้การบริหารงานของนายภูวดล คำพิมูล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองตะกูในปัจจุบัน
สำหรับบุคคลสำคัญที่มีส่วนช่วยพัฒนาโรงเรียนบ้านหนองตะกู ขอนำเสนอท่านไพฑูรย์แก้วศรี อดีตผู้ใหญ่บ้านหนองตะกู หมู่ 8 ท่านดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านมาอย่างยาวนานเป็นระยะเวลาทั้งสิ้น 33 ปี ซึ่งท่านเป็นผู้นำที่มีความเมตตากรุณากับทางโรงเรียนอย่างยิ่ง ท่านให้ความอนุเคราะห์ทั้งกำลังแรงกายแรงใจแรงทรัพย์ในการพัฒนาโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับจากผู้ปกครองและชุมชนเป็นอย่างดีเสมอมา
นอกจากนี้โรงเรียนของเราได้รับรางวัลสถานศึกษา 3 ปีซ้อน และรางวัลห้องเรียนคุณภาพ และได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โรงเรียนมีผลการทดสอบ RT NT และ ONET คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษาและระดับประเทศ โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ เหรียญทองในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ประจำปีการศึกษา 2566
มากล่าวถึงจุดเด่นของโรงเรียนของเรากันค่ะ
รู้หน้าที่
รู้หน้าที่
มีวินัยใจอาสา
มีวินัยใจอาสา
บีบีกล่าวถึงความภาคภูมิใจที่มีต่อโรงเรียนของเราหน่อยได้ไหมคะ บีบีชอบอะไรของโรงเรียนของเราบ้าง
ชอบบรรยากาศของโรงเรียนค่ะ คุณครูใจดีเพื่อนน่ารัก มีความรักใคร่สามัคคีกัน ช่วยกันทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่าง จนประสบความสำเร็จ โซดาล่ะคะ
ส่วนโซดาชอบเพราะว่าโรงเรียนเป็นเหมือนบ้านหลังที่สองค่ะ มีหลากหลายกิจกรรมให้ทำ มีคุณครูคอยชี้แนะแนวทางในการเรียนและการใช้ชีวิต มีเพื่อนๆคอยสนับสนุนและร่วมเดินทางไปด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราขอจบ
สำหรับวันนี้พวกเราขอจบ
การนำเสนอเพียงเท่านี้
การนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
<laughs>